สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเช้าวันพฤหัสเนาะจ้าเนาะพฤหัสบดีที่เท่าไหร่ยี่สิบสองบ่ยี่สิบสองกันยายนเนาะจ้าอากาศที่เดนมาร์กตอนเช้ามื้อนี้ตอนเช้าแปดองศา ตอนนี้นะ วันนี้นะแปดองศา จากเขตที่เออยู่เนาะข้างบนขึ้นไปก็อาจจะหนาวกว่านี้มื้อนี้เอออกบ้านสายพี่น้องเจ็ดโมงเกือบสี่สิบละออกมาด้วยเฮ็ดนู่นนี่นั่นหลายอย่างหลายแนวก็เลยสายนิดนึงแต่ว่าก็บ่เป็นอิหยังมื้อนี้เนาะจ้าเอกะพอดีเอ่ออยากสิมาแชร์ประสบการณ์เนาะว่าเอ่อทำยังไงทำยังไงหากเรามีความกดดันแบบมากๆเนาะพี่น้องก็คือในในในการเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังล่ะในการเอ่อใส่ใส่ความสามารถของเจ้าของใส่เอ่อวิจารณญาณของเจ้าของในการแก้ปัญหาแบบเขาเอิ้นว่าหยังแก้ปัญหาแบบว่าบ่เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็เจ้าของก็บ่แม่นว่าไปยุ่งกับคนอื่นจนเกินไปพี่น้องเอาแบบว่าเอาชีวิตเจ้าของให้รอดนะสำหรับเอนะอันนี้คือเป็นแนวคิดที่เออยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะให้มองโลกในแง่เอ่อในแง่บวกให้มองโลกในมุมที่แบบว่าบ่แม่นบวกจนเกินไปพี่น้องบางอย่างเราก็บ่สามารถที่จะมองบวกได้หมดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็แบบว่าเขาเอิ้นว่าหยังเอ่อบ่ใช้ชีวิตในความเสี่ยงจนเกินไปก็คือเว้าง่ายๆสถานการณ์ก็คือมัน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 เยอะแล้วตอนนี้พี่น้องสถานการณ์มันมาไกลเกินที่แบบว่าบางคนเขาอาจจะแบบว่าไกลเกินที่จะอวยกลับแล้วไกลเกินที่จะเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังไกลเกินที่จะหันหลังให้จั่งซี้นะคือสถานการณ์สงครามตอนนี้นำคือกันแหละก็คือบางบางสิ่งบางอย่างมันก็เปรียบเทียบได้กับบ้านเราคือกันตอนนี้ทุกอย่างมันสถานการณ์มันแย่ไปหมดเอ่อของแพงเอ่อการใช้ชีวิตก็เริ่มลำบากขึ้นทุกคนก็ต้อง save เจ้าของพี่น้อง save เจ้าของเฮาก็ต้อง save เฮาคือกันเอ่อ save คนในครอบครัวเฮาคือกันตอนนี้คือทุกอย่างเราต้องมองแบบคือใช้ชีวิตแบบว่า ต้องมีจุดประสงค์ ต้องมีจุดหมาย ต้องมี เหมือนกับ ถ้าสมมุติว่า เรามีโครงการเราจะเฮ็ดอันนี้นะ แผนหนึ่งเนี่ย เราต้องมีแผนสอง แผนสามสำรองนำเด้พี่น้อง เป้าหมายอะ มันต้องมีแผนสอง แผนสาม เพื่อกันพลาด กันพลาด กัน กันทุกอย่างนั่นแหละ เออ เว้าไปก็คือนั่นล่ะ กัน กันไว้ กันบ่ให้ เอ่อ เราอยู่ในจุดที่เสี่ยงจนเกินไป กันแบบว่า บ่แม่นว่าพลาดมาแล้วก็มาแก้ปัญหาทีหลังจั่งซี้น่ะ มัน มันสิเฮ็ดให้ ให้บางคนอาจจะไขว้เขวหรืออิหยังซี้ก็ได้ คือจั่งเตรียมไว้เลยแผนสอง แผนหนึ่ง รู้แล้วว่าแผนหนึ่งเราสิเฮ็ดอันนี้อันนี้ ก็ยกตัวอย่างสมมุติน่ะเนาะ สมมุติ เอ่อ สมมุติว่าแผนหนึ่งนี่ ของเอนะ สมมุติน่ะนะ แผนหนึ่งตอนนี้เอเรียนอยู่ แต่ถ้ามื้อใดที่เอบ่สามารถที่จะเรียนต่อได้ด้วยเหตุผลต่างๆ อาจจะสอบตกหรืออาจจะ อันนี้คืออาจจะนะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟัง อาจจะสอบตกหรืออาจจะเป็นโรคเครียดก่อนที่จะสอบแล้ว หรือ เอ่อ เป็นโรคเครียดก่อนที่เราจะเรียนจบ หรือ เอ่อ หลายหลายอย่างแหละพี่น้อง เออ มันสิมีเหตุผลเหตุการณ์ของมันนั่นแหละ แล้วบัดนี้แผนสองของข้อยคืออิหยัง ข้อยต้องมีไว้แล้ว ข้อยต้องรู้แล้วว่า เออ อันนี้บ่ได้ข้อยก็กระดึบมาอันนี้จั่งซี้แหม กระดึบไปอันนั้น ต้องวางแผนไปบางเทื่ออยู่แบบ เอบ่ได้เป็นคนอยู่แบบไร้สาระเดะ แล้วก็บ่ได้เป็นคนแบบว่าอยู่ อยู่แบบบ่มีเหตุผลหรืออยู่แบบ เขาเอิ้นว่าหยัง อยู่แบบบ่มีจุดมุ่งหมายน่ะ บ่ได้เดะ เพราะว่าเรา เราบ่ได้เป็นเสาหลักของครอบครัวดอก แต่ว่าเอก็เป็นแบบว่าค่อนข้างจะมี มี เอ่อ มีหลายอย่างที่เอต้องรับผิดชอบ หลายแนวที่เอต้อง เอ่อ เอ่อ ต้อง ต้องพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของในครอบครัวนะ บ่ว่าจะเหตุการณ์อิหยังก็แล้วแต่ ข้อยก็ว่าข้อยก็อันนี้เติบอยู่ แต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้พี่น้อง นั่นล่ะ ก็บ่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจบ่ที่เอเว้า แต่เอก็หมายความว่า บ่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อิหยังอะพี่น้อง เราต้องมี ต้อง ต้องมีสติไป เออ ถ้าเรามีสติแล้วเดี๋ยวเราก็จะหาคำตอบได้เองแหละ ด้วย ด้วย เอ่อ สถานการณ์ต่างๆที่มันจะก้าวเข้ามาในชีวิตน่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าอิหยังดอก บ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ โรคระบาด บ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ การใช้ชีวิตนี่ อย่า อย่าพยายาม เอ่อ อยู่ในจุดที่มันเสี่ยงจนเกินไปพี่น้อง อย่าพยายาม เอ่อ อยู่ในมุมที่มันเสี่ยง นี่ล่ะ ที่อยากจะเว้าอยากจะบอก ถ้ามันเสี่ยงเกินไป เราสิเฮ็ดให้ เอ่อ หลายหลายอย่างมันเกิดปัญหาเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอ่อ แม้ แม้แต่ครอบครัวหรือแม้แต่ เอ่อ เพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ มัน มันสิมีปัญหาเข้ามาโลด เพราะฉะนั้นก็คือแบบว่าให้หลีกเลี่ยงหลายหลายอย่างที่เราคิดว่า แต่เว้าถึงน่ะเนาะ เว้าถึงน่ะ ถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ ถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้น่ะ ก็บ่แม่นว่าสิแล่นตำเอาโลดเดะ บ่แม่นเดะ ถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้นี่ เราก็ต้องรู้ รู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ อยู่ รู้ที่จะอยู่ให้เป็น นี่ล่ะ เพราะว่าเบิ่งแล้วถ้าเราอยู่ยาก เราเฮ็ดนำยากจั่งซี้ เราก็ถอยออกมาพี่น้อง บางอย่างเราบ่จำเป็นต้องเอาชีวิตของเราไปใช้กับมันอยู่โดนโดนน่ะ ใช้จมปลักอยู่กับแนวเก่าเก่าเดิมเดิม เอาจริงจริงนะ อันนี้ก็เว้า เมื่อชีวิตที่เรา เมื่อชีวิตที่เราเลือกอยู่ตอนเนี้ย มันมาถึงจุดที่เราต้องเลือก เลือกที่จะอยู่ อยู่ให้เป็น อยู่ให้ได้พี่น้อง เหตุการณ์มันก็จะพาไปเองแหละ ก็เข้าใจอยู่ว่าเหตุการณ์มันจะพาไป แต่เราก็ต้องบ่ประมาท อย่าประมาทในการใช้ชีวิต อย่า เอ่อ อย่าเฮ็ดให้ชีวิตบางอย่างมันอันตรายหรือว่าโหดร้ายกับเราจนเกินไป เพราะว่าบาง บางครั้งอย่าพยายามใช้ชีวิต เอ่อ ในมุมที่ ในมุมที่ เอ่อ เสี่ยงแหม เสี่ยง บ่แม่นว่า อ่า แบบว่าเราต้องรู้อารมณ์เราให้ได้ว่า อารมณ์เราอยู่ตรงใด อารมณ์เราอยู่ในช่วงโกรธโมโหนี่ เราก็ต้องทำให้มันเย็นก่อน ดื่มน้ำเย็น นั่งพักผ่อน นั่งพัก หรือว่านับหนึ่งฮอดสิบ หรือ บางอย่างพี่น้อง เราบ่สามารถที่จะไปควบคุมคน คนอื่นได้ แต่เราควบคุมเจ้าของได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้แหมว่าเจ้าของ ถ้าซั้นเรามีคนรู้จักที่ชอบโอ้อวด ชอบคุยโม้โอ้อวด เจ้าของดีเจ้าของเลิศอยู่ผู้เดียว ก็ปล่อยเขาเว้าไป บางเทื่อเราบ่ต้องไปเบรกหรือไป <laughs> บางเทื่ออารมณ์แบบว่า เอก็เป็นเด้ เอก็เป็น บ่แม่นว่าเอบ่เป็น เอตัวเอเอง เอก็เป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่ง สิที่มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึก มีจิตใจคือกัน บางเทื่อเอก็ชอบเบรกคือกัน เบรก เบรกบางคนเบรกจนว่าลากล้อไปเลยก็มี แบบ เป็นหยังต้องคิดว่า คือจั่งมียกตัวอย่าง ถ้าซั้นว่า อั่น ที่พวกเอเรียนอยู่นี่ สำหรับเอนะ เอก็ว่ายากแล้วนะ แต่ก็สิมีการเว้าแบบว่า ที่เขาเจ้าเรียนสูงกว่าเอนะ เขาเจ้าก็สิว่าไม่ยากเลยพี่เอง่ายๆ สบาย อิหยังแบบนี้ ก็เลยว่า เอ้า คือคนเรามันก็คนละรูปแบบ คนละอารมณ์บ่พี่น้อง คนละอารมณ์ คือถ้า ถ้าง่าย คนก็ไปเรียนหมดแล้วบ่ เจ้าอาจจะมีความเข้าใจในเนื้อหาแต่ละวิชาบ่ แต่ว่าบางคนเขาคือถ้าถามเอนี่เอบ่เข้าใจ บางอันเอเข้าใจ แต่ว่าถ้าให้เอไปนั่งอ่านอยู่คนเดียว เอจำบ่ได้ อ่านมายังบางเทื่อยังจำบ่ได้เลย คือแล้วแต่สมองคนเรา แล้วตอนนี้คือเอมีความรู้สึกว่า อันนี้คือรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ เอ่อ เอติดโรคระบาดมาเนาะ ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่ช่วงเรียน เอ่อ วิชานี้ที่แรกๆเลย เดือนประมาณเดือนกุมภา ติดรอบแรก ติดเทื่อเดียว ติดรอบเดียว อันนั้นน่ะ เอเป็นบ้าเป็นบอไปเลยเด้อพี่น้อง สมองบ่มีเลย จำซับหน้าซับหลัง หลงหน้าหลงหลัง แต่ว่าเรื่องเงินบ่มีลืม ผู้ใดยืมเงินจำได้หมด <laughs> แต่ว่ายืมเงินผู้ใดนี่ถ้าสิทำท่าลืมอยู่ แต่ว่าถ้าผู้ใดยืมเงินข่อยนี่ข่อยบ่ลืม เออ อันนี้ก็อยากหัวอยู่เนาะ อันนี้มาเว้าสู่ฟังนะพี่น้อง แนว เอาแนวขำๆ อัน หัวหัวมาแปะท้ายคลิป ก็นี่ล่ะ ก็อยากบอกเนาะพี่น้องว่า อยากให้ทุกคนน่ะมีความตั้งสติทุกครั้ง ที่เดินออกจากบ้าน แม้กระทั่งอยู่บ้านพี่น้อง เดี๋ยวเอสิมีหลายๆอย่างมาเล่าต่ออยู่ เพราะว่าเอ เอ่อ ชอบเบิ่งพวกคดีนู่นนี่นั่นเนาะ เดี๋ยวจะมีเทคนิคในการ เอ่อ ใช้ชีวิตเนาะ เอ่อ อยู่ เวลาอยู่บ้านอยู่หยังซี้ แล้วก็ก็ฝากคือเก่าพี่น้องเรื่องเอ่อขึ้นรถปึ๊บล็อกรถอย่าลืม ขึ้นรถปึ๊บล็อกรถ อย่าเพิ่งสตาร์ทก็ได้ขึ้นมานั่งปึ๊บล็อกเลย อย่าพยายามเอ่อ ถ้ารถมันล็อกอัตโนมัติบางเทื่อเราก็ต้องมานั่งในรถก่อนสตาร์ทรถก่อนเนาะ ออกตัวไปรถค่อยอั่นล็อกอัตโนมัติแต่รถยุโรปรถที่เอขี่นี่คันที่เอขี่อยู่นี่นะ คือมันสิมีปุ่มให้เอกด แต่ว่ามันบ่ได้เป็นระบบเอ่อ ล็อกอัตโนมัติ เอเลยมีความรู้สึกว่า เอสามารถล็อกได้เลยล็อกได้ตั้งแต่เอเข้ามานั่งปึ๊บล็อกรถเลยจั่งซี้แหมเออ อันนี้ก็มาแชร์มาเว้าสู่ฟังก็อยากให้ปฏิบัติกัน เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันแบบว่า หลายแนวพี่น้อง เงินก็เฟ้อ เอ่อ ทั้งเงินเฟ้อทั้ง เอ่อ ของใช้ของกิน ทุกอย่างทุกแนวมันแพง เพราะฉะนั้น เราก็อยู่ให้ได้พี่น้องอยู่ให้เป็น ถ้ามันแพงเราก็ต้อง save เจ้าของ save ชีวิตเจ้าของ save คนที่เรารัก save ซุอย่างซุแนว save อีหลี save ตอนนี้เอคือแบบว่า ต้องต้อง อยู่ให้ได้แหละพี่น้อง เออ จั่งใดเราก็ต้อง มีสติในการใช้ชีวิต อันดับแรกเลย อย่าพากันลืมหายใจเด้อ <laughs> จ้านี่ล่ะ ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เอเนาะ ก็ ขอบคุณทั้ง แปดพัน ซับสไครบ์เนาะจ้ะเนาะ เอบ่ทันได้เฮ็ดคลิปเอ่อขอบคุณเลย เดี๋ยวสิหาโอกาสเฮ็ดคลิปขอบคุณอยู่แปดซับ แปดพัน ซับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามบ่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า